สวัสดีค่ะนักเรียน ชั่วโมงนี้เป็นวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้เป็นวันสำคัญทางศาสนา เป็นวันอะไรคะนักเรียน นักเรียนเข้ามาแล้วตอบครูซิครูได้รู้ว่านักเรียนเข้ามาแล้ว วันนี้เป็นวันอะไรคะ
วันมาฆบูชา
มาฆบูชาค่ะ
อ่าวันนี้เป็นวันมาฆบูชานะคะเอ่อพอดีเราก็ไม่ต้องไปวัดเนาะเราก็ทำบุญอยู่ที่บ้าน เดี๋ยวเวียนเทียนที่บ้าน มีเวียนเทียนออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะ เพราะว่าช่วงโควิดนี้ก็คงไม่ไปทำบุญกัน ก็เลยมีการเรียนการสอนวันนี้เหมือนเดิมนะคะอ่าสำหรับวันนี้เอ่อก็เป็นการทบทวนนะเป็นการทบทวนเหมือนเดิมนะคะอ่าเอ่อจะเป็นการทบทวนเรื่องอะไร เดี๋ยวเรียนดูวิดีโอเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวครูมาสรุปตอนหลังนะคะ พร้อมยังคะนักเรียนพร้อมยังลูก
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่า ค่ะดูวิดีโอเลยนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูออนไลน์ด้วยกันอีกครั้งค่ะ จากที่นักเรียนได้ทราบกันมาแล้วนะคะว่าน้ำจืดนอกจากจะพบอยู่ที่แหล่งน้ำผิวดินแล้วยังพบอยู่ที่แหล่งน้ำใต้ดินอีกด้วยซึ่งเราสามารถนำแหล่งน้ำใต้ดินเนี่ยค่ะมาใช้อุปโภคแล้วก็บริโภคได้ด้วยดังเช่นวิดีทัศน์นี้นะคะเป็นการใช้เครื่องมือค่ะเจาะลงไปใต้ดินเพื่อนำแหล่งน้ำใต้ดินขึ้นมาใช้ประโยชน์นะคะแล้วก็จากวิดีทัศน์นี้นะคะก็เป็นการสูบน้ำนะคะจากแหล่งน้ำใต้ดินค่ะขึ้นมาใช้ประโยชน์เช่นเดียวกันค่ะนักเรียนทราบไหมคะว่ากระบวนการเกิดแหล่งน้ำใต้ดินมีลักษณะอย่างไรและแหล่งน้ำใต้ดินค่ะสามารถกักเก็บอยู่ใต้ดินไว้ได้อย่างไรนะคะนักเรียนพอทราบไหมคะถ้าไม่ทราบไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเรามาหาคำตอบนี้จากการทำกิจกรรมในบทเรียนนี้กันค่ะกิจกรรมที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะชื่อว่าแหล่งน้ำใต้ดินเกิดขึ้นได้อย่างไรจุดประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะเพื่ออธิบายกระบวนการเกิดแหล่งน้ำใต้ดินจากแบบจำลองค่ะถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะไปชมวิดีทัศน์การทำกิจกรรมนี้กันเลยค่ะ
ตอนแหล่งน้ำใต้ดินเกิดขึ้นได้อย่างไรวัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม จำลองลักษณะภูมิประเทศที่ประกอบด้วยชั้นตะกอนต่างๆลงในกล่องพลาสติกใส โดยนำกรวด ทราย และดินเหนียวมาสร้างเป็นชั้นตะกอนดังนี้ ลำดับแรกให้นำดินเหนียวมาสร้างเป็นชั้นตะกอนให้อยู่ติดกับพื้นกล่องพลาสติกใส นำกรวดมาสร้างเป็นชั้นตะกอนปิดทับชั้นดินเหนียว นำดินเหนียวมาสร้างเป็นชั้นตะกอนปิดทับชั้นกรวด บริเวณเนินดินด้านต่ำให้ใช้ดินสอเจาะลงไปที่ชั้นตะกอนตามแนวดิ่งให้ทะลุไปถึงบริเวณกึ่งกลางของชั้นกรวด และดึงดินสอออก นำหลอดพลาสติกเสียบลงไปในรูที่เจาะไว้ โดยเสียบให้ทะลุไปถึงบริเวณกึ่งกลางของชั้นกรวด สร้างชั้นตะกอนชั้นบนสุด โดยนำทรายมาสร้างเป็นชั้นตะกอนปิดทับชั้นดินเหนียว จากนั้นตัดปลายหลอดด้านบนให้ระดับปลายของหลอดอยู่ต่ำกว่าระดับบนสุดของเนินดินด้านสูง เพื่อให้สังเกตการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำได้อย่างชัดเจน ให้นำน้ำผสมกับสีผสมอาหารและตั้งสมมุติฐานว่าถ้าใช้บัวรดน้ำรดน้ำที่ผสมสีผสมอาหารไว้ลงไปในกล่องให้ทั่วอย่างต่อเนื่อง น้ำจะไหลไปที่บริเวณใดบ้างเพราะเหตุใด ทำกิจกรรมเพื่อตรวจสอบสมมุติฐาน สังเกตการไหลซึมของน้ำในกล่องตั้งแต่เริ่มรดน้ำจนกระทั่งมีน้ำไหลออกมาจากหลอด แล้วให้หยุดรดน้ำและบันทึกผล ถ้ากำหนดให้น้ำที่ไหลมาจากบัวรดน้ำแทนฝน ชั้นกรวดและชั้นทรายแทนชั้นหินที่มีสมบัติยอมให้น้ำซึมผ่านได้ และชั้นดินเหนียวทั้งสองชั้นแทนชั้นหินที่มีสมบัติไม่ยอมให้น้ำซึมผ่านได้หรือผ่านได้แต่น้อยมาก จากกิจกรรมคิดว่าการไหลของน้ำและการสะสมตัวของน้ำที่เกิดขึ้นภายในกล่องเทียบได้กับปรากฏการณ์ใดในธรรมชาติ
เดี๋ยวเราไปดูผลการทำกิจกรรมเกี่ยวกับกระบวนการเกิดแหล่งน้ำใต้ดินจากแบบจำลองนี้กันสักนิดค่ะ จากกิจกรรมนะคะ เมื่อเรารดน้ำนะคะ ลงไปที่กล่อง จะพบว่าน้ำค่ะ จะค่อยๆไหลซึมลงไปกักเก็บอยู่ที่ชั้นกรวดแล้วก็ชั้นทราย ส่วนชั้นตะกอนนะคะ ที่รองรับชั้นกรวดแล้วก็ชั้นทรายเอาไว้นะคะ น้ำจะไม่ไหลซึมผ่านเข้าไปค่ะ และเมื่อระดับน้ำในชั้นกรวดนะคะ มีระดับสูงกว่าระดับด้านบนสุดของหลอด ก็จะพบว่าน้ำก็จะไหลลดลงมาจากหลอดนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนลองตอบคำถามเกี่ยวกับกิจกรรมนี้สักนิดค่ะ คำถามข้อแรก น้ำค่ะ ไหลลงไปสะสมตัวที่ตะกอนใดบ้าง และตะกอนดังกล่าวมีลักษณะอย่างไรคะ เมื่อรดน้ำลงไปที่กล่องพลาสติก น้ำจะไหลไปสะสมตัวอยู่บริเวณช่องว่างระหว่างตะกอนของชั้นกรวดและชั้นทราย ซึ่งตะกอนดังกล่าวมีเนื้อหยาบ เมื่อสะสมตัวอยู่รวมกันจะมีช่องว่างระหว่างตะกอนเกิดขึ้น และช่องว่างดังกล่าวจะอยู่ต่อเนื่องกัน ทำให้น้ำสามารถไหลเข้าไปกักเก็บและไหลซึมผ่านได้ค่ะ คำถามข้อต่อไปค่ะ ชั้นตะกอนที่รองรับชั้นที่กักเก็บน้ำไว้ ตะกอนจะมีลักษณะเป็นอย่างไรคะ?
ชั้นตะกอนนะคะที่รองรับชั้นที่กักเก็บน้ำไว้เป็นชั้นของดินเหนียวค่ะ ดินเหนียวประกอบด้วยตะกอนที่มีขนาดเล็กมาก มีเนื้อละเอียดแน่น มีความพรุนต่ำ ทำให้น้ำไหลซึมผ่านได้ยากค่ะ คำถามข้อต่อไปค่ะ เมื่อเราลดน้ำลงไปที่กล่องพลาสติกนะคะ น้ำจะล้นออกมาจากปลายหลอดพลาสติกเมื่อใด และถ้าล้นออกมาเป็นเพราะเหตุใดคะ น้ำจะล้นออกมาจากหลอด เมื่อระดับน้ำที่อยู่ในชั้นกรวด มีระดับสูงกว่าระดับปลายด้านบนสุดของหลอด ซึ่งน้ำไหลล้นออกมาจากหลอดได้เป็นเพราะแรงดันน้ำนั่นเองค่ะ คำถามข้อต่อไปค่ะ ถ้ากำหนดให้น้ำที่ไหลมาจากบัวรดน้ำแทนฝน ชั้นกรวดและชั้นทราย แทนชั้นหินที่มีสมบัติยอมให้น้ำไหลซึมผ่านได้ และชั้นดินเหนียวทั้งสองชั้น แทนชั้นหินที่มีสมบัติไม่ยอมให้น้ำไหลซึมผ่าน หรือไหลซึมผ่านได้แต่น้อยมาก นักเรียนคิดว่าการไหลและการสะสมตัวของน้ำที่เกิดขึ้นภายในแบบจำลอง เทียบได้กับปรากฏการณ์ใดในธรรมชาติคะ คำตอบค่ะ การไหลและการสะสมตัวของน้ำที่เกิดขึ้นภายในแบบจำลอง เทียบได้กับปรากฏการณ์กระบวนการเกิดแหล่งน้ำใต้ดินตามธรรมชาติค่ะ จากแบบจำลองน้ำผิวดินที่เกิดจากฝน จะไหลเข้าไปกักเก็บอยู่ในช่องว่างระหว่างตะกอนของชั้นหินที่มีสมบัติยอมให้น้ำไหลซึมผ่านได้ ที่วางตัวอยู่ใต้ผิวโลก ซึ่งชั้นหินดังกล่าวนี้อาจมีชั้นหินที่มีสมบัติไม่ยอมให้น้ำไหลซึมผ่าน หรือไหลซึมผ่านได้แต่น้อยมากรองรับอยู่ด้านล่าง น้ำที่กักเก็บอยู่ตามช่องว่างระหว่างตะกอนนี้ เป็นส่วนหนึ่งของแหล่งน้ำใต้ดินที่พบอยู่ใต้ผิวโลกค่ะ จากกิจกรรมนี้สามารถเชื่อมโยงไปสู่ธรรมชาติได้ว่า น้ำผิวดินจะค่อยๆไหลซึมลงสู่ใต้ดิน น้ำที่ไหลซึมลงสู่ใต้ดินส่วนแรกจะไหลซึมอยู่ตามช่องว่างระหว่างเม็ดดินร่วมกับอากาศ เรียกว่าน้ำในดิน น้ำส่วนที่เหลือจากที่ดินดูดซับไว้จะไหลซึมในระดับลึกลงต่อไปอีก สุดท้ายจะไปถูกกักเก็บไว้ตามช่องว่างระหว่างตะกอนที่อยู่ต่อเนื่องกันของหิน ชั้นหินหรือชั้นตะกอน จนกระทั่งแหล่งกักเก็บน้ำดังกล่าว อิ่มตัวด้วยน้ำ หรือมีน้ำบรรจุอยู่เต็มช่องว่างนั้นๆ น้ำที่ถูกกักเก็บไว้นี้คือน้ำบาดาล ระดับบนสุดของน้ำบาดาลเรียกว่าระดับน้ำใต้ดินค่ะ ต่อไปค่ะ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการเกิดแหล่งน้ำใต้ดินกันมากยิ่งขึ้น อยากให้นักเรียนค่ะไปชมวิดีทัศน์กระบวนการเกิดแหล่งน้ำใต้ดินกันสักนิดค่ะ น้ำผิวดินจะค่อยๆไหลซึมลงสู่ใต้ดิน น้ำที่ไหลซึมลงสู่ใต้ดินส่วนแรกจะไหลซึมอยู่ตามช่องว่างระหว่างเม็ดดินร่วมกับอากาศ เรียกว่าน้ำในดิน น้ำส่วนที่เหลือจากที่ดินดูดซับไว้จะไหลซึมในระดับลึกลงต่อไปอีก สุดท้ายจะไปถูกกักเก็บไว้ตามช่องว่างระหว่างตะกอนที่อยู่ต่อเนื่องกันของหิน ชั้นหิน หรือชั้นตะกอน จนกระทั่งแหล่งกักเก็บน้ำดังกล่าวอิ่มตัวด้วยน้ำ หรือมีน้ำบรรจุอยู่เต็มช่องว่างนั้นๆ น้ำที่ถูกกักเก็บไว้นี้คือน้ำบาดาล ระดับบนสุดของน้ำบาดาลเรียกว่าระดับน้ำใต้ดิน เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่นักเรียนไปชมวิดีทัศน์กระบวนการเกิดแหล่งน้ำใต้ดินกันมาแล้ว นักเรียนมีความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการเกิดแหล่งน้ำใต้ดินกันมากยิ่งขึ้นไหมคะ ต่อไปค่ะ ครูจะให้นักเรียนค่ะ ดูหินสองก้อนนี้นะคะ ก้อนแรกเป็นหินทราย แล้วก็ก้อนนี้เป็นหินดินดานค่ะ เดี๋ยวครูค่ะจะใช้หลอดหยดสารค่ะ หยดน้ำลงไปที่หินทราย แล้วก็หินดินดานก้อนละหนึ่งหยด แล้วก็ให้นักเรียนค่ะสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นค่ะ ใช้หลอดหยดสาร หยดน้ำไปที่หินทรายและหินดินดานก้อนละหนึ่งหยด และให้นักเรียนสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ผลการทำกิจกรรมพบว่ามีน้ำอยู่บนผิวหน้าหินดินดาน ส่วนหินทรายพบว่าน้ำได้ซึมเข้าไปในหินทราย เป็นยังไงกันบ้างคะ จากกิจกรรมที่ผ่านมาสักครู่ นักเรียนสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ เมื่อใช้หลอดหยดสาร หยดน้ำไปที่หินทรายและหินดินดานก้อนละหนึ่งหยด แล้ววางไว้สักครู่ น้ำจะไหลซึมเข้าไปในหินทราย แต่จะไม่ไหลซึมเข้าไปที่หินดินดาน หรือไหลซึมเข้าไปในหินดินดานได้แต่น้อยมาก จนไม่สามารถสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้ค่ะ จากกิจกรรมที่ผ่านมาค่ะ นักเรียนคิดว่าหินใดคะที่สามารถกักเก็บน้ำบาดาลไว้ได้ และหินใดคะที่สามารถรองรับชั้นหินที่กักเก็บน้ำบาดาลไว้นะคะ ลองตอบคำถามกันสักครู่ค่ะ ลักษณะของหินทรายเป็นหินที่มีรูพรุนหรือมีช่องว่างระหว่างเม็ดตะกอน และรูพรุนหรือช่องว่างดังกล่าวอยู่เชื่อมต่อกัน น้ำจึงไหลเข้าไปกักเก็บในเนื้อหินทรายได้ ลักษณะของหินดังกล่าวนี้เป็นลักษณะสำคัญของชั้นหินอุ้มน้ำที่กักเก็บน้ำบาดาลไว้ได้ และลักษณะของหินดินดานเป็นหินที่มีเนื้อละเอียดแน่น มีความพรุนต่ำ มีสมบัติไม่ยอมให้น้ำซึมผ่าน หรือซึมผ่านได้แต่น้อยมาก ลักษณะของหินดังกล่าวนี้เป็นลักษณะสำคัญของชั้นหินที่รองรับชั้นหินอุ้มน้ำ ในธรรมชาตินะคะ ชั้นหินหรือชั้นตะกอนที่สามารถกักเก็บน้ำบาดาลไว้ได้ เราเรียกว่าชั้นหินอุ้มน้ำค่ะ ซึ่งเป็นชั้นหินนะคะ ที่มีช่องว่างระหว่างตะกอนและช่องว่างเหล่านั้นก็อยู่ต่อเนื่องกัน จึงสามารถทำให้น้ำค่ะ ไหลเข้าไปกักเก็บแล้วก็ไหลซึมผ่านได้ค่ะ ตัวอย่างชั้นหินอุ้มน้ำในธรรมชาติ เช่น ชั้นหินทราย ชั้นตะกอนทราย ชั้นกรวด ชั้นหินอุ้มน้ำอาจมีชั้นหินที่มีเนื้อละเอียดแน่นรองรับไว้ ซึ่งเป็นชั้นหินหรือชั้นตะกอนที่มีสมบัติไม่ยอมให้น้ำซึมผ่าน หรือซึมผ่านได้แต่น้อยมาก เนื่องจากมีช่องว่างระหว่างตะกอนเล็กมาก หรือมีเนื้อละเอียดแน่น ชั้นหินนี้จึงทำหน้าที่เสมือนเป็นขอบเขตบน หรือขอบเขตล่างของชั้นหินอุ้มน้ำ ตัวอย่างชั้นหินที่มีเนื้อละเอียดแน่น เช่น ชั้นหินดินดาน เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนมีความเข้าใจเกี่ยวกับชั้นหินอุ้มน้ำแล้วก็ชั้นหินที่รองรับชั้นหินอุ้มน้ำมากน้อยแค่ไหนคะ เดี๋ยวเรามาลองตอบคำถามกันสักนิดค่ะคำถามมีอยู่ว่า ชั้นหินอุ้มน้ำและชั้นหินที่รองรับชั้นหินอุ้มน้ำ มีลักษณะแตกต่างกันอย่างไรคะ ชั้นหินอุ้มน้ำและชั้นหินที่รองรับชั้นหินอุ้มน้ำมีช่องว่างระหว่างเม็ดตะกอนแตกต่างกันค่ะ ระหว่างเม็ดตะกอนของชั้นหินอุ้มน้ำจะมีช่องว่างที่กว้างและอยู่ต่อเนื่องกัน ส่วนระหว่างเม็ดตะกอนของชั้นหินที่รองรับชั้นหินอุ้มน้ำจะมีช่องว่างเล็กมากตะกอนมีเนื้อละเอียดแน่น การวางตัวของชั้นหินอุ้มน้ำตามธรรมชาติที่อยู่ใต้ดินนะคะจะมีการวางตัวที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่ดังตัวอย่างนี้ค่ะ เราจะพบว่าลักษณะการวางตัวของชั้นหินอุ้มน้ำและจากสมบัติของน้ำที่จะรักษาระดับน้ำอาจทำให้เกิดแรงดันน้ำในชั้นหินอุ้มน้ำขึ้นได้ค่ะ ดังนั้นถ้ามีการเจาะบ่อน้ำบาดาลลงไปในชั้นหินอุ้มน้ำที่มีแรงดันน้ำ น้ำในบ่อจะพุ่งขึ้นถึงระดับแรงดันน้ำ ซึ่งระดับน้ำอาจจะอยู่ภายในบ่อหรือไหลล้นออกมาจากบ่อก็ได้ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะการวางตัวของชั้นหินอุ้มน้ำในแต่ละพื้นที่ และขึ้นอยู่กับแรงดันน้ำที่เกิดขึ้นในชั้นหินอุ้มน้ำดังกล่าว ในธรรมชาตินะคะระดับน้ำใต้ดินในแต่ละบริเวณค่ะอาจมีการเปลี่ยนแปลงระดับได้โดยมีการเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูต่างๆค่ะ เช่นในฤดูฝนนะคะระดับน้ำใต้ดินก็อาจจะมีระดับสูง ส่วนในฤดูร้อนหรือในฤดูหนาวระดับน้ำใต้ดินก็อาจจะลดระดับลงค่ะ แล้วก็ระดับน้ำใต้ดินนะคะก็จะวางตัวสอดคล้องไปตามชั้นหินหรือตามภูมิประเทศ แล้วก็ระดับน้ำใต้ดินนี้นะคะก็จะไปบรรจบกับระดับน้ำในแม่น้ำแล้วก็ในทะเลสาบก็ได้ค่ะ ปัจจุบันนะคะมีการนำน้ำบาดาลค่ะขึ้นมาใช้ประโยชน์ทางในการดำรงชีวิตในการอุปโภคแล้วก็บริโภครวมถึงนำไปใช้ในการเกษตรแล้วก็ในภาคอุตสาหกรรมด้วยค่ะ ต่อไปค่ะเพื่อความเข้าใจเกี่ยวกับแหล่งน้ำใต้ดินกันมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราลองมาตอบคำถามนี้กันสักนิดค่ะ จากภาพนะคะ การทิ้งสารเคมีหรือของเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมลงสู่ชั้นดินโดยตรงจะส่งผลต่อคุณภาพของน้ำบาดาลหรือไม่เพราะเหตุใดคะ ตอบกันได้ไหมคะคำตอบคือการทิ้งสารเคมีหรือของเสียจากเขตอุตสาหกรรมลงสู่ชั้นดินโดยตรงจะส่งผลกระทบต่อคุณภาพของน้ำบาดาลค่ะ สารเคมีหรือของเสียจะไหลซึมลึกลงไปใต้ดินไปปนเปื้อนกับน้ำในดินและน้ำบาดาล ส่งผลทำให้น้ำบาดาลปนเปื้อนสารเคมีหรือของเสียได้ค่ะ และถ้าเรามีการสูบน้ำบาดาลดังกล่าวขึ้นมาใช้จะได้รับสารเคมีหรือของเสียเหล่านั้นไปด้วย นักเรียนจำคำถามตอนต้นวิดีโอได้ไหมคะ ที่ถามไว้ว่า แหล่งน้ำใต้ดินมีกระบวนการเกิดอย่างไร และสามารถกักเก็บน้ำไว้ใต้ดินไว้ได้อย่างไร ตอนนี้นักเรียนน่าจะพอตอบคำถามนี้ได้แล้วนะคะ ตอบกันได้ไหมคะ คำตอบคือ แหล่งน้ำใต้ดินเกิดขึ้นบริเวณใต้ผิวโลก โดยเริ่มจากน้ำผิวดินที่ค่อยๆไหลซึมลงสู่ใต้ดิน น้ำที่ไหลซึมลงสู่ใต้ดินส่วนแรก จะไหลซึมอยู่ตามช่องว่างระหว่างเม็ดดินร่วมกับอากาศ เรียกว่าน้ำในดิน จากนั้นน้ำส่วนที่เหลือจากที่ดินดูดซับไว้ จะไหลซึมในระดับลึกลงต่อไปอีก สุดท้ายจะไปถูกกักเก็บไว้ตามช่องว่างระหว่างตะกอนที่อยู่ต่อเนื่องกันของหิน ชั้นหินหรือชั้นตะกอน จนกระทั่งแหล่งกักเก็บดังกล่าวอิ่มตัวด้วยน้ำ หรือมีน้ำบรรจุอยู่เต็มช่องว่างนั้นๆ น้ำที่ถูกกักเก็บไว้นี้คือ น้ำบาดาล ทั้งน้ำในดินและน้ำบาดาลจัดอยู่ในแหล่งน้ำใต้ดินค่ะ จากที่นักเรียนได้เรียนเกี่ยวกับแหล่งน้ำใต้ดินกันมาแล้ว เดี๋ยวเราไปสรุปความรู้กันสักนิดค่ะ แหล่งน้ำใต้ดินเกิดจากการไหลซึมของน้ำผิวดินลงไปสะสมตัวอยู่ใต้ผิวโลก แบ่งเป็นน้ำในดินและน้ำบาดาล น้ำในดินเกิดจากน้ำผิวดินที่ไหลซึมลงสู่ใต้ดินส่วนแรก ซึ่งจะอยู่เหนือระดับน้ำใต้ดิน มีลักษณะเป็นน้ำที่แทรกอยู่ตามช่องว่างระหว่างเม็ดดินร่วมกับอากาศ น้ำบาดาลเกิดจากน้ำผิวดินที่ไหลซึมลงสู่ใต้ดินในระดับลึกกว่าน้ำในดิน ซึ่งจะอยู่ใต้ระดับน้ำใต้ดิน ซึ่งระดับบนสุดของน้ำบาดาลเรียกว่าระดับน้ำใต้ดิน ซึ่งระดับน้ำใต้ดินบริเวณหนึ่งๆจะมีการเปลี่ยนแปลงระดับไปตามฤดู น้ำบาดาลมีลักษณะเป็นน้ำที่แทรกอยู่ตามช่องว่างระหว่างตะกอนที่อยู่ต่อเนื่องกันของหิน ชั้นหิน หรือชั้นตะกอน จนแหล่งกักเก็บอิ่มตัวไปด้วยน้ำ ซึ่งชั้นหินหรือชั้นตะกอนที่กักเก็บน้ำบาดาลไว้ เรียกว่า ชั้นหินอุ้มน้ำ มีลักษณะมีช่องว่างระหว่างตะกอนและช่องว่างอยู่ต่อเนื่องกัน ทำให้ชั้นหินอุ้มน้ำกักเก็บน้ำบาดาลไว้ได้ และมีสมบัติให้น้ำซึมผ่านได้ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับแหล่งน้ำใต้ดินกันไปแล้วนะคะ ในบทเรียนต่อไปค่ะ เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับภัยธรรมชาติบนผิวโลก จะมีภัยธรรมชาติอะไรบ้างนะคะ และภัยดังกล่าวมีกระบวนการเกิด และมีผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามนะคะ ในบทเรียนต่อไป สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงคะ วิดีโอทบทวนเรื่องแหล่งน้ำใต้ดิน นะคะ นักเรียนดูแล้วเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมลูกเข้าใจไหมลูก
เข้าใจ
เข้าใจไหมลูก
เข้าใจ
นักเรียนต้องช่วยครูตอบหน่อยครูคิดว่าเดี๋ยวนักเรียนหลับไปหมดแล้ว นะคะเอ่อช่วงก่อนสอบเนี่ยครูจะมีวิดีโอมาทบทวนให้ดู นะคะ เพื่อจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น นะคะอันนี้เรื่องแหล่งน้ำใต้ดินนะคะเอ่อ แล้วก็สำหรับแบบฝึกหัดก็ไม่มีนะ เออแบบเรื่องแหล่งน้ำใต้ดินเป็นการทบทวนก็ไม่มีแบบฝึกหัดแต่งานของครูนั้นก็ยังไม่ครบนะคะ งานสามชิ้นนะนักเรียนก็ทำให้ทำแล้วส่งมาให้ครบด้วยครูได้ให้คะแนนนะคะครูก็บอกเลยว่าเป็นสามคะแนนสุดท้ายนะ สามสามครั้งสุดท้ายนะคะที่จะเป็นคะแนนสามชิ้นงาน นะคะนักเรียนรีบๆทำส่งมาใครส่งมาแล้วครูให้คะแนนไปแล้วแต่คนที่ยังไม่ส่งเนี่ยครูก็จะรวมคะแนนเก็บก็ยังไม่ได้ นะคะก่อนสอบก็จะรวมคะแนนเก็บไม่ได้ ก็จะไม่ไม่ทราบไม่ทราบว่าได้คะแนนเก็บเท่าไหร่ แล้วต้องมาตามกันอีกเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนคนไหนยังไม่ส่งก็ลองทวงถามเพื่อนให้ครูด้วยนะคะเพราะว่ายังไม่ครบนะคะก็เหลือชิ้นงานอีกสามชิ้น แล้วชิ้นงานนี้ก็เป็นชิ้นงานที่ให้นักเรียนเก็บไว้ใน portfolio เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาจะมีให้เรียนทำ portfolio อีกนะคะ วิชาวิทยาศาสตร์ก็ใช้ชิ้นงานเนี่ยสามชิ้นนะคะ ชั่วโมงต่อไปเรียนอะไรคะวันนี้ ไอ อี พี เรียนอะไรลูก ไม่รู้เหมือนกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวก็รอรอดูนี่กี่นาทีละอ่านี่ครึ่งชั่วโมงไปแล้วนะเพราะฉะนั้นก็วิทยาศาสตร์ก็เออวันนี้ก็มีครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วก็เป็นทวนในการทวนโดยใช้วิดีโอนะคะ สำหรับวันนี้รักษาสุขภาพนะคะตอนนี้ฝนตกแล้ว นะฝนตกแล้วอากาศก็ เย็นๆร้อนๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ดูแลสุขภาพด้วยไม่ต้องออกไปเที่ยวไหนอยู่บ้านนะคะเพราะว่าโควิดก็ยังไม่ได้หายไปไหน นะคะสำหรับปีนี้เราคงจะเจอกันที่จออย่างเดียวเนาะคงได้ไปเจอกัน ที่โรงเรียนแต่อาจจะไปเจอกันตอนที่นักเรียนไปรับเอกสาร นะก็เจอกันตอนนั้นนะคะสำหรับวันนี้ ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 นี่ค่ะ